มีคนเอามะม่วงมาให้ ทำอะไรดี ยำเนาะ ยำเนาะ รอแป๊บนึง ใกล้ได้กินแล้ว รอแป๊บ มันจะเป็นยำหรือมันจะเป็นลาบมะม่วงคะเนี่ย ข้าวคั่วคั่วเมื่อกี้หอมมากเลย เติมน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายเคี่ยวด้วยกัน ปลาร้าต้มเอง เติมแล้ว เดี๋ยวค่อยคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ มะม่วงไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรนะคะ เปรี้ยวพอสมควรไม่เปรี้ยวมาก แต่ก็กินง่ายดี ถ้าชอบถั่วก็ใส่ลงไป <coughs> อากาศดี แดดแจ่ม ฟ้าสวย กินยำมะม่วง โอ้ ปาริดากินทุกอย่าง เดี๋ยวจะไปคั่ว ข้าวคั่วซ้ำอีกทีหนึ่ง ให้มันแห้งจัดๆ แล้วเก็บไว้กินหลายวัน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.